สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับ Random ไพ่หัวข้อความรักค่ะ วันนี้เราจะมาด้วยไพ่ Love Story Oracle Card แล้วก็ไพ่ Sleepwalker Tarot นะคะ ใครที่คลิกเข้ามารับชมฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องราวตรงกับสิ่งที่ตัวเองกำลังเจออยู่ ก็ถือว่าการเปิดไพ่ในครั้งนี้เป็นการเปิดไพ่ของท่านได้เลยนะคะ เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยนะคะ เราจะเปิดไพ่ Oracle ก่อนเพื่อดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ ว่าครั้งนี้ไพ่อยากจะอ่านให้กับท่านที่กำลังเจอสถานการณ์ใดอยู่นะคะ อันนี้ไพ่ที่เขาให้มาเกินนะคะ ในนี้มีอยู่แล้วนะคะ อย่างละใบ มาค่ะ มาเริ่มกันเลย ครั้งนี้ไพ่อยากจะสื่อสารกับท่านที่กำลังเจอความรักความสัมพันธ์รูปแบบใดอยู่คะ Gift ของขวัญ Daydream ความใฝ่ฝัน อันนี้เหมือนอยากออกมา Freedom อิสรภาพ Trust ความสบายใจ ความไว้วางใจ ความเชื่อมั่น ความศรัทธา Self Love ความรักตัวเอง แล้วก็ Hope คนที่ได้ยินคลิปนี้ได้ฟังคลิปนี้ คุณนั้นคือคนที่มีความฝันในชีวิต คุณนั้นเป็นคนที่มีภารกิจของชีวิต มีเหมือนกับ Life Purpose นะคะ Life Purpose เป้าหมายทางจิตวิญญาณว่าตัวเองจะมีภารกิจทำสิ่งที่แบบได้ชื่อว่าเป็นความภูมิใจของจิตวิญญาณ เป็นความสำเร็จ เป็นประโยชน์นะคะ ต่อผู้คน คุณต้องมีพรสวรรค์อะไรแน่ๆในตัวเอง และที่ผ่านมา คุณอยู่อย่างอิสระมาโดยตลอด หรือโชคชะตา โชคชะตาอาจจะกีดกั้นไม่ให้คุณมีความรักความสัมพันธ์ <laughs> คุณอาจจะ คุณอาจจะแบบ อ่า เป็นโสดมานาน ขึ้นคาน หรือไม่ก็ หรือไม่ก็อยู่แบบสันโดษ อยู่แบบ อยู่แบบรักตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่แบบทุกข์ตรม ไม่ใช่ว่าอยู่แบบหม่นหมอง หงอยเหงานะคะ อาจจะมีบ้างแหละเนาะ คนเราที่รู้สึกว่า อ้าว หงอยเหงา แต่ว่าคุณเชื่อมต่อกับตัวเองได้อะ คุณเข้าใจตัวเอง คุณ คุณเข้าใจตัวเอง คุณเรียนรู้ตัวเอง คุณยอมรับ ตัวตนทั้งด้านดีด้านร้ายของตัวเอง คุณเป็นคนที่สนิทกับตัวเองมากๆเลยนะคะ และต่อให้คุณแบบเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ และอยู่อย่างเดียวดายแต่คุณไม่ดายเดียว <laughs> คุณอยู่เดียวดายแต่คุณไม่ดายเดียวนะคะ ต่อให้คุณเป็นอิสระแต่คุณจะรู้สึกแบบมีความสุขอยู่นะคะ รักตัวเองและมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองอยู่ ไพ่ออกมาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำภารกิจ หรือเป็นช่วงเวลาที่คู่ของคุณอาจจะต้องทำภารกิจเป็นไปอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่าคุณนั้นมีเหมือนกับ Life Purpose นะคะ เป้าหมายทางจิตวิญญาณที่คุณจะต้องมาสร้างสรรค์ก่อนนะคะ และสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณบอกว่าคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงที่ได้รับความรักและได้รับความสัมพันธ์แล้ว เพราะว่าอะไรก็ตามที่คุณต้องทำภารกิจ คุณตั้งหลักได้แล้วนะคะ คุณตั้งหลัก คุณทำอะไรที่เป็นการวางรูปแบบของการทำเป้าหมายทางจิตวิญญาณไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้จะเข้าสู่ช่วงที่มีใครบางคนที่คุณแสนจะแบบสบายใจมากๆเลย มีใครบางคนที่แสนจะรัก มีใครบางคนนะคะที่มองว่าคุณเป็นคนในฝัน และต้องการที่จะอยู่เคียงข้างคุณ และทำให้คุณรู้สึกดี ทำให้คุณมีความสุข เป็นความหวังดีกับคุณ เป็นคนที่คอยปกป้องและดูแลคุณ ถ้าคุณเป็น masculine เป็นผู้ชายหรือใจเป็นชาย ตัวคุณอาจจะสลับกันเจอเธอคนนี้ที่มีความหมายมากๆต่อใจของคุณ และคุณหวังแค่ให้เธอดูแลตัวเองและมีความสุข และคุณก็อยากจะอยู่เคียงข้าง และเป็นความสบายใจ เป็นพื้นที่อบอุ่นปลอดภัยที่ปกป้องเธอก็ได้นะคะ เรื่องราวสลับกันได้ค่ะ หรือ หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่อยู่อย่างเดียวดายมาโดยตลอด แล้วจะเจอเธอเข้ามาเป็นความสุขให้นะคะ เป็นความสบายใจให้ คุณกำลังดึงดูดความรัก คุณกำลังดึงดูดความสัมพันธ์ที่คนคนนี้หวังเสมอว่าจะเป็นฝ่ายดูแลและเป็นความสุขให้กับคุณ เป็นฝ่ายทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดีพอและมีคุณค่าอยู่ตลอดเวลา self worth self love นะคะ ศรัทธาและนับถือในตัวคุณ ถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงหรือใจเป็นหญิง เขาอยากจะเป็นผู้ให้นะคะ give เขาอยากจะเป็นผู้ดูแล คนที่คอยวางแผนชีวิต โดยที่คุณไม่ต้องคิดเยอะว่าตัวเองจะต้องกำหนดสิ่งใดเพื่อให้ตัวเองปลอดภัย เขาจะเป็นคนกำหนดสิ่งเหล่านั้นและปกป้องคุณเอง เขาจะเป็นคนนำทางคุณ เขาจะเป็นคนพาคุณเดินทาง เขาจะเป็นคนวางแผนเพื่อชีวิตของคุณ และถ้าคุณมีความฝันอยากจะทำอะไรในชีวิต คุณอยากทำภารกิจใดในชีวิต คุณทำได้สมดั่งใจหมายของคุณ และเขาจะเป็นคนที่มอบของขวัญ มอบสิ่งดีๆ เอาใจใส่ดูแล ด้านใดที่คุณ จะไม่สบายใจเขาจะเป็นผู้ทำให้คุณคลายกังวลเอง นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ ดีใจด้วยนะคะ พลังงานดีเวอร์นะคะ เราไปดูต่อนะคะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ ถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆ masculine ผู้ที่เป็นผู้ชายหรือใจเป็นชายมาฟัง และรู้สึกว่าไม่ตัวเองเจอผู้หญิงที่รักตัวเอง ตัวเองกำลังตกหลุมรักคลั่งไคล้และใจผูกมัดพิศวาสคงมั่นกับเธอผู้นี้ที่เป็นคนที่ดูเหมือนกับ เหมือนในฝันของคุณน่ะ เหมือนเธอ เหมือนเธอเป็นคนที่มีจินตนาการในชีวิตของตัวเองว่าเธออยากจะทำอะไรที่พิเศษพิเศษ แล้วคุณก็ต้อง แล้วคุณก็มี passion มากๆที่จะปกป้องและส่งเสริม นั่นแสดงว่านั่นก็คือคู่ของคุณที่กำลังจะได้ลงเอยเช่นเดียวกันนะคะ มาค่ะ เรามาดูไพ่อาทาโร่กันนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณอีกคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น อุ๊ย The Empress ใบเดียวจบ ใบเดียวจบเลยค่ะ ใบเดียวก็คือแบบตัวที่บ่งบอกเลยว่าคุณจะสมหวังในความรักหัวใจอยู่ในมือของคุณ เตรียมตัวรับความรักที่อบอุ่น อุทิศตนและภักดีอย่างยิ่งนะคะ คุณจะสมหวังในความรัก แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะเกิดขึ้นภายในจริงๆแล้วอ่ะ หมายเลขสามออกมา มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นภายในสามเดือนนี้ หรืออย่างช้าจริงๆก็ภายในหกเดือนนี้นะคะ ไพ่ทาโร่มีผลหกเดือนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆบางทีอาจจะเกิดก่อนได้นะคะ บางคน โอ้ บางคนอาจจะได้รับความรักอยู่แล้ว แล้วก็สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญนั้นคือ อ่า ทรัพยากรในตัวเองอะ ขอบเขตของตัวเอง ทรัพยากรในตัวเอง ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็หกเหรียญค่ะ คนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุ ธาตุดินมังกรพฤษภหรือว่ากัน หรือเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์หรือว่าธนูนะคะ เขาเป็น โอ้ ราชินีถือเหรียญ เขาเป็นคนที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ถูกแบบทนุถนอมนะคะ ถูกมอบความรัก ถูกดูแลหล่อเลี้ยงนะคะ แล้วก็มีความสุขจากการเก็บเกี่ยวความชื่นใจที่เห็นคุณสุขสบายทั้งกายทั้งใจ และมีความสุขจากการได้เก็บเกี่ยวความชื่นใจที่ได้ผูกสมัครรักใคร่และปกป้องคุณนะคะ อ่า สิบเหรียญยืนยันพลังงานเลยค่ะ คุณจะเจอกับคนที่จะได้ลงหลักปักฐาน คุณจะได้เจอกับคนที่จะได้แบบใช้ชีวิตเคียงคู่กันนะคะ ไปจนถึงถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีความเป็นไปได้สูงเลยนะคะ ตราบจนระยะเวลาอันยาวนานของชีวิตนะคะ แต่เมื่อกี้เอฟเพิ่ง เอฟเพิ่งจะอ่านว่าก่อนหน้าที่คุณจะเข้าสู่เกณฑ์นี้ ชีวิตของคุณต้องมีความรู้สึกว่าตัวเองสร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้ก่อน ก่อนที่คุณจะได้เป็นฝ่ายได้รับ เพราะว่า มันเป็นธรรมชาติทางจิตวิญญาณต่อให้เขาไม่ได้คิดเยอะ ต่อให้เขาจะรักคุณแบบไม่มีข้อแม้ แต่ตัวคุณเองที่จะทุกข์อะไรก็ไม่รู้ โดยไม่รู้ตัวว่า ทำไมรู้สึกไม่มีคุณค่าโดยที่ทั้งๆที่พยายามจะรักตัวเองนะคะ ภายนอกดูเหมือนตามใจตัวเอง ภายนอกดูเหมือนทำอะไรแล้วได้ดั่งใจ ภายนอกทำอะไรแล้วเหมือนทำตามความปรารถนาของตัวเองไปหมดทุกสิ่งเหมือนรักตัวเอง แต่จริงๆแล้วลึกๆเปราะบางมาก มัน มันซ่อนแฝงอยู่ภายในที่เป็นอาการที่ว่าตนนี้ ต้องเป็นฝ่ายได้รับอย่างเดียว แล้วไม่ และไม่ใช่ฝ่ายที่มีคุณค่า ไม่ ไม่เคยสร้างพลังงานเหล่านี้ด้วยตัวเองเป็น ลึกๆภายในอะไรนิดๆหน่อยๆที่พอจะหาย ที่พอจะหายโกรธ ที่พอจะไม่แบบ ไม่ดื้อรั้น คุณก็จะนิดเดียวเท่านั้น คุณจะเปราะบางจนสร้างความเป็นพิษ จนกลายเป็นผู้บ่อนทำลายกำลังใจของเขา ถึงแม้เขาจะรักคุณมาก แต่เขาจะรู้สึกเหมือนตัวเองแบบเป็นฝ่ายรองรับความเป็นพิษของคุณ ซึ่งเอฟก็อ่านให้ตามสัญชาตญาณนะคะ ว่าเพราะว่าไพ่ออกมาบอกว่าคุณเลยต้องถูกฝึกให้สร้างคุณค่าอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นภารกิจ Life Purpose เพราะว่าคู่ของคุณน่ะ เขาอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรคะ แบบ ความเป็นผู้เจริญในตัวเองอะ ผู้ประเสริฐ คนที่มีความรู้อันประเสริฐในตัวเองอะ ที่ถ้าหากว่าคุณเป็นพิษน่ะ เขาแบบเจอหนทางให้หลุดพ้นได้ง่ายมาก ถ้าคุณไม่ ไม่มีภาวะที่แบบอ่อนโยนและเข้าใจความมีคุณค่าอย่างแท้จริง self love ออกมาบอกแบบนั้นแหละค่ะนะคะ เป็นด้วยกัน แบบเป็นภาพสะท้อนของกันและกันด้วยแหละนะคะ คุณก็เป็นพลังงานของเขาก็เป็นนะคะ แล้วก็อันนี้คือ แปดดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภหรือว่ากันนะคะ เออ ราชาถือถ้วยหรือชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎหรือว่าพิจิก ขึ้นมาครบทุกธาตุแล้วนะคะ ดินน้ำลมไฟนะคะ คุณนั้นคือคนที่จะได้รับความรักแบบที่เหนือกว่าที่ตัวเองเคยคิดว่าตัวเองจะได้รับซะอีก คุณจะได้รับความรักมากกว่าที่ตัวเอง มากกว่าที่ตัวเองจะรู้ จะรู้ว่าตัวเองจะถูกรักได้ขนาดนี้น่ะนะคะ <chuckles> เหมือนกับว่าเขารักมากกว่าที่คุณรู้ เขารักคุณมากกว่าที่คุณรู้ นี่คือคนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ และคุณก็รักเขามากกว่าที่เขารู้ซะอีกนะคะ ทีนี้มีไพ่แปดถ้วยค่ะ แปดถ้วยแปลว่าการเปลี่ยนแปลงแล้วการเดินทาง เอฟอ่านอย่างนี้ เพราะว่าคุณไม่รู้หรอกว่าเขารักคุณมากขนาดไหน เขารักคุณมากเหลือเกินแบบนี้ด้วย หรืออ่านอีกทางหนึ่งว่าคนคนนี้อาจจะกำลังแอบรักคุณอยู่แอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะคะ นะคะ หรือพี่ๆเพื่อนๆที่ฟังอยู่ที่เป็นพลังงาน อ่า masculine เป็นผู้ชายหรือใจเป็นชายนะคะ คนที่คุณจะได้ครองรักของคู่ เป็นคนที่คุณแบบตามเฝ้ามอง ใฝ่ฝันถึงอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ อยากเอื้อมคว้าอะไรพลังงานเหล่านั้นจะเกิดขึ้นนะคะ จริงๆ จะเป็นจริง สิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่ฝันเป็น daydream hope อะ จะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็แปดถ้วย ไพ่ออกมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางไกลร่วมกันนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางไกลร่วมกัน หรือว่าพากันและกันเติบโตได้แบบมากมายเหลือเกินนะคะ เดินทางร่วมกันได้ ได้แบบยาวนานนะคะ เรื่อยไป หนึ่งดาบชัดเจนนะคะ <laughs> ชัดเจนตรงประเด็นทุกสถานการณ์ หกไม้เท้าค่ะ แล้วก็ราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญเนาะนะคะ แล้วก็ราชาถือถ้วยนะคะ วางคู่กับ The Empress แบบนี้สวยๆ คุณนั้นคือผู้ที่ได้รับความรักนะคะ จากคนที่จะเข้ามาเอาใจใส่แล้วก็แบบพิศวาสคุณอย่างเต็มที่เลย และคุณถูกกำหนดมาให้รู้สึกแบบพราวในตัวเอง รู้สึกภูมิใจในตัวเอง เพื่อใช้ความภูมิใจนั้น หกไม้เท้าคือพราว แปลว่าพราวเลยนะคะ ความภาคภูมิใจ เพื่อใช้ความภูมิใจนั้นต้านทานอาการวิปริต วิปโยค ที่เป็นความเป็นพิษ คุณไม่เป็นหรอก เพราะคุณมีสิ่งนี้แล้วล่ะค่ะ กีดกั้นเลย แล้วมันจะสมดุล อ่ะ หกเหรียญหกถ้วยนะคะ แล้วมันจะสมดุล หกเหรียญหกถ้วย สมดุลในความรู้สึกว่าตัวเองได้รับการแบบเอาใจใส่มากมาย แต่ตัวเองก็ แล้วตัวเองก็รู้สึกว่า แล้วตัวเองก็รู้สึกว่าสิ่งนี้แบบช่างคุ้มค่าแก่การเย้ายวนตอบแทนนะคะ สิ่งนี้ช่างคุ้มค่ากับการเย้ายวนใจตอบแทน สิ่งนี้ช่างคุ้มค่ากับการแบบ อ่า โปรยเสน่ห์เป็นความสบายใจ เป็นความหวานชื่นตอบแทนนะคะ เขาก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน เขาก็คือพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายหรือใจเป็นชายนะคะ เขาก็จะรู้สึกนี้อยู่เหมือนกันว่า โอ๊ย ต่อให้ลุ่มหลงแค่ไหน ต่อให้ตัวเองรู้สึกว่ารักนี้ครอบงำหัวใจนะคะ ไม่สามารถที่จะตัดใจได้เลย ทำยังไงก็ตัดใจไม่ไหว ทิ้งความรักไม่ลงเลย แล้วต่อให้อยู่ไปนานนับชาติภพ พันภพหมื่นชาติ จะตามเฝ้าจะตามรัก จะตามแบบ <laughs> จะตามแบบดูแลอย่างนี้เสมอ ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไร จะพิสูจน์ตัวเอง จะฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อครองรักกับคุณให้ได้ เตรียมตัวรับได้เลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ บางท่านอาจจะถูกรักอยู่แล้วก็ได้ บางท่านกำลังจะได้เจอนะคะ อย่างเร็วก็คือภายใน สาม เดือนนี้ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นก่อนนะคะ อย่างช้าก็ภายใน หก เดือนนะคะ จบแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนอะวันนี้ทำเวลาได้ดีมากเลย สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนทุกนี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรักค่ะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรง แจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เจอกันใหม่ในไลฟ์สดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เราลากันไปด้วยภาพที่สง่างามนี้นะคะ แสนสวยนี้ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ